สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่ไหย่น้อยสิหุงข้าวเหนียวนะคะ ใส่ข้าวลงไปในหม้อแล้วเอาน้ำใส่เลยนะคะ แต่ว่าการหุงข้าวเหนียวของเฮาเนี่ยเขาจะใส่น้ำให้หน่อยกว่าหุงข้าวเจ้านะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำให้ท่วมนิดนึง นี่เอาน้ำนิดนึง ประมาณนี้นะคะ ประมาณเข่าเข่ากับน้ำเนี่ยเคลียร์ลองเบิ่งนะคะ เคลียร์เบิ่ง นี่ค่ะ เข่ากับน้ำให้น้ำท่วมเข่านิดเดียวนะคะ พอละค่ะน้ำแค่นี้นะคะ สังเกตเบิ่งว่าน้ำเฮาเห็นบ่คะ แตะลงไปก็เป็นเขาเลยนะคะ นี่จ้ะเบิ่งไกลๆเห็นบ่คะ น้ำท่วมเขาหน่อยเดียวนะคะบัดนี้เขาก็จะปิดฝาไปให้เดือดนะจ๊ะ จ้าหลังจากนั้นเขาก็มาเบิ่งเขาเขานะคะข้าวเหนียวเขานี่เลยก็จะข้นกลับคางนะคะ ก็จะข้นมันนะคะเพื่อที่จะกลับคางให้เขามันหอมทอกันนะคะ จากก้นหม้อนะคะ ก็จะข้นกลับคางมาก่อนนะคะ พอข้นกลับคางแล้วนี่ก็จะเพิ่มน้ำลงไปอีกนิดนึง เป็นการพรมน้ำนะคะ พรมน้ำลงไปนะคะ นี่ค่ะ การหุงแบบนี้เป็นการหุงแบบว่าในแบบระบบฉุกเฉิน คือว่าอยากกินข้าวเหนียวแต่ว่าบ่ได้มาเขาไว้นะคะ จากนั้นก็ปิดฝาให้หุงอีกรอบนึงนะคะ หน้าตาข้าวเหนียวเขาก็สุกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ การหุงข้าวเหนียวของแม่ไหย่น้อยนะคะ นี่ค่ะก็สุกแล้วนะคะเขาก็จะปล่อยปิดฝาไว้เอาปิดไฟออกเลยนะคะ ถอดปลั๊กออกแล้วก็ปล่อยทิ้งให้มันหอมอีกประมาณจักสองสามนาทีก็ออกไปกินได้นะคะ เป็นการหุงข้าวแบบทางลัดเนาะค่ะกันนี้ละจ้ะสำหรับคนที่ลืมมาข้าวอยากกินข้าวเหนียวนะคะก็เฮ็ดแบบนี้ลองเบิ่งนะคะ เป็นการหุงข้าวเหนียว โดยวิธีของแม่ไหย่น้อยนะคะเห็นบ่คะเม็ดข้าวก็งามโอ้ยสวยอยู่ค่ะก็หุงเนาะค่ะมันก็บ่คือนึ่งละค่ะ มันก็ย่อมเป็นแบบนี้นะคะ นี่อีกหนึ่งวิธีนะคะ ด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ